ครับพี่น้องครับ คนยังหลายอยู่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ตลอดทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูป
มองกล้อง
ก็เจริญพรในยังสายทานศรัทธา ญาติโยมพี่น้องปู่ย่าตายายที่เดินทาง มาถึง ที่ ประรำพิธีทางวัดวังหินของเรา ซึ่งปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ เราได้จัดงานประจำปี
เอาออกไปไกลๆออก
ตรงกับวันที่
ทุกคน
3 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ถือโอกาส
ครับผม
นี้ให้ได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่มีความศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่าสามัคคี
มีเนาะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเราได้รับสายทานศรัทธา
ก็อะไร วันนี้มีซ้อมนะครับซ้อมโชว์
จากญาติจากโยมจากพี่จากน้องในหลายบ้านในหลายตำบล ได้นำต้นผ้าป่า มาร่วมถวายเพื่อจะได้นำเงินในส่วนตรงนี้
ครับมา
สร้างเมรุเผาศพหลังใหม่
ถ่ายสามคนหน่อยสิ โปรโมท
เพราะว่าหลังเก่าของเรานั้นได้ชำรุดทรุดโทรมไปมาก
เจ๊สีสวยมาก
ถึงยามฤดูฝนน้ำก็ท่วม ทางเจ้าวาดตลอดกระทั่งไวยาวัจกร กรรมการวัดและก็ชาวบ้านวังหินของเราก็เล็งเห็นความสำคัญ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราจึงจัดงานนี้ขึ้นมาสำหรับพี่น้องผู้ใหญ่ตายาย ที่เดินทางมาถึงแล้ว อย่าเพิ่งไปปูเสือนั่งเลยโยมเด้ออากาศมันร้อน
ให้น้องพักผ่อนหน่อยนะคะ
เดี๋ยว
ถ่ายหน้าเวทีไหนกูรัก
โยมก็จะโดนตูด
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตก
ขอบคุณนะคะ
พี่น้อง
ถ่ายได้นะคะเอากล้องมาให้
ได้ซื้อบัตรจากทางวัด
นะครับ
ของเราเข้ามา เป็นจำนวนเงิน100 บาท ขายอยู่ที่ด้านหน้าประตู
มาถอยยายบูมา
สำหรับพี่น้อง
เอากล้องให้
แล้วอยากจะทำบุญทอดสังฆทาน
เอากล้องให้น้ำอิง
ไหนกล้องอ่ะ
ลงปิดทองหลวงพ่อดีของเราก็เรียนเชิญเจริญพร
โอ้
ญาติโยมท่านใดที่ปิดทองแล้วก็
ยายบูเอากล้องให้คนนี้นะ
สิ่งไหนที่มันไม่ดีในปีที่ผ่านมา
ขอบคุณนะคะ
ปีนี้เกิดปีชง
อยู่ซอดแจ้งด้วยกันเด้อ
ปีเคราะห์ก็ไม่ดี อยากจะทุบจิตทุบใจก็อย่าทุบทองกันนะโยมเด้อ
น่ารักที่แล้วลูกสาวเจสี
หรือว่าโยมอยากจะเสี่ยงโชคกับทางวัดของเรา ปีนี้ก็ คณะกรรมการได้จัดดวงไหพาโชค
มาถอย
ของรางวัลเยอะแยะมากมาย
ครับถ่ายเลยครับผมถ่ายคลิปอยู่
ยังไม่บอกรางวัลใหญ่ๆก็ยังมีเยอะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ ครับ
โมทนาก็ พ่อค้าแม่ขาย ที่เดินทาง
มาถ่ายเด้
มาร่วม
อจะให้น้องพักผ่อนไปถ่ายข้างหลังก็ได้เนาะ
งานในโอกาสวันนี้ จะอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดของเราก็เรียนเชิญเจริญพร
ถ่ายได้ค่ะ อิง กล้อง
ตอนนี้กรรมการ
มา
เตรียมเงิน โมทนาการจัดงาน
ขอโทษ
จากญาติจากโยมจากพี่จากน้อง
ขายนี่ให้แกดังแฟนคลับฉัน
ที่เดินทางมาถึงแล้วก็อยากจะร่วมบุญก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ถวายผ้าป่าซื้อดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง ปิดทองหลวงพ่อดีปิดทองพระประธาน
วัดแต่ครับ นี่แหละครับ สะออนพี่น้อง ฮัก นะครับความหักนะครับผม
โมทนาสาธุขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เข้าไปกล้องมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น
กล้องมาแล้ว
สห ตำรวจ ผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่ผู้ช่วยกปน
ไปถ่ายหลังเวทีก็ได้นะคะน้องอยากพักผ่อน
ก็จัด
ครับผมขอบคุณครับ
การต้อนรับให้พี่น้องที่เดินทางมา
แม่วันแม่วัน แม่วัน
สถานที่จอดรถเราอยู่ด้านในโยมเอ้ยมาถึงแล้วก็เอารถของท่านไปจอดข้างนอก
วันวันมาละวันละวัน
ก็ด้านในบริเวณหน้าเมรุก็จะเป็นที่จอดรถให้หมอลำแล้วก็พระคุณเจ้า ได้เดินทาง
ดำแดดค่ะ
มาร่วมในงาน
ฉันอยากเจอพ่อโจ
ยังไม่มาค่ะพ่อโจน่าจะเข้าดึก
มาส่งน้อง
โยมท่านใดอยากจะเสี่ยงโชค
โอ้ยเหม็นมันเนา
ดวงหายปลายโชคตอนนี้ของรางวัลเรามันมีเยอะ
อยู่ใกล้กันนะวันเนี้ย วันนี้อยู่ใกล้กันนะวันเนี้ย
หรืออยากจะร่วมทำบุญปิดทองถวายสังฆทาน
วันนี้อยู่ใกล้กันนะวันเนี้ย
ตามกำลังศรัทธาแต่วันนี้หนู
เลิศนะคะ เล
ตามกำลังศรัทิธาพระคุณเจ้า
ศ อาร์ตมีหมองนางพร้อมนะ
โยม รับโมทนาจากพาจากญาติจากโยมพี่น้องคุณโยมยาย
เลิศ
ที่เดินทาง มาถึงมาลำทำพิธี
หนู เอาไปไหม
หรือโยมอยากจะบูชาเป็นผ้าไตร
โอ้หอน กินข้าวกันหรือยัง
แต่ก็สงสัยน่าจะเป็นกำลังศรัทธา
ข้าวแรงยังค่ะ
ข้าวออมอันมังอื้อใส่หมูแซ่บ
อาตมาภาพที่เดิน
บอก
แซ่บ
ทางมาถึงที่วัด
ใครละออมมา
ในครัวตัวเนาะ
กินกินน่ะเอาไปให้พ่อยุบถุงนึง
บ่
พี่น้อง
อีกแล้ว
พอเราเปิดประมาณ
มาแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง
ไปครับหลวงปู่มาเหรอลูก
หรือปูเสื่อ
อุ๋งอิงให้พ่อยุทธนะถุงนี้
ไว้เป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยอยากจะมาร่วมบุญกับทางวัดของเรา
แม่ฮักสวัสดีครับ
ไม่รู้อยู่เต็นท์ไหน
ขอเรียนเชิญเจริญพรปู่ย่าตายายญาติโยมทุกท่านทุกคน
ครูยุทธอยู่นู้นฝั่งนู้นเหรอ
เรามีโอกาสได้สร้างดีได้ทำคุณงามความดี
อาบน้ำยัง
ปีหนึ่งเราจัด
อาบน้ำไปน่ะ
หนึ่งครั้งถือว่าเป็นบุญประจำปี บุญใหญ่ในเขตอำเภอพิมาย
วันนี้อยู่ใกล้กันนะวันนี้ วันนี้ขึ้นลำไหม
ที่จะได้
ฮะ เอา
บอกบุญกับพี่กับน้องกับญาติโยม
ทำไมอ่ะ ไปไหนอีกพรุ่งนี้
ไก่
ฮะ
แล้วก็ได้หามหรสพ
แล้วก็
มันไก่
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผู้ขันน่ะ บกไก่
บัวคือเกิดมันไก่
มาให้ญาติโยมได้รับชม
<laughs> ขึ้นฉากแรกกันเลยตัว
ถือว่า
อืมหนูแล้วให้ครูไปเบา
ก็ได้รับความเมตตาได้รับความศรัทธาจากพี่จากน้องพอสมควร
วันที่5 สวยมากเลยวิวน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปีไหนปีไหนที่เรา
เสื้อผ้าล่ะ
ก็ใส่แบบที่ธรรมดาสวยๆ
ได้จัดงานโยมก็
เอา แล้วยังใช้ภาษี
ร่วมบุญกันสม่ำเสมอ
ฮะ ใส่แบบสบายๆไง
แต่ปีนี้เราก็ยังขาด
ถามพี่เพียวเลยพี่เพียวเป็นคนจัด พี่เพียวให้พี่เพียวจัด
เรียนเอ็มบีแล้วมั้
ปัจจัยหรือว่า
ฮะ
ทรัพย์ที่จะกำลังสร้าง
เรียนเอ็มบีแล้วมั้
พี่เพียวเป็นคน จัดสคริปต์จัดอะไรหมดเลย
เมรุหลังใหม่ ต้อง ใช้เงินจำนวนมากก็ต้องอาศัยสายทาน
อยู่พุ่นผาแต้มพู้นทาง
โอ้ยชุดใหม่แล้วเหรอ
ศรัทธาจากพี่จากน้อง
ความทรงจำคาเฟพู้นน่ะ
จากญาติจากโยมของเราคนละนิดคนละหน่อย
ความทรงจำ
คนไหนมีมากก็ทำมาก
ของมือเข้าไปเล่นอยู่ในเหี้ย
คนไหนมีน้อยก็ทำน้อยทำแล้วอย่าให้มันเกิดความเดือดร้อนแก่ตัวของเรา
ในเหี้ยแล้วก็ไปมันบ่ไกล100 กว่าโล แล่นรถแป๊บเดียว หลวงปู่ว่าไงมั่ง
คุณปู่ว่าหนูสวย
ถือว่า
ฮะ
คุณปู่ว่าหนู
โยมก็เล็ง
ผู้สุข
สวย
เห็นความสำคัญ
นั่นนะ
เออ
ก็รับเข้ามาของ
สวยขึ้นแกบอกเหรอ
ว่าหนูสวย
เราพอสมควร
แล้วบ่มีแนวสิเว้าได้หั่นเนาะ
ทำบุญเสร็จสับเรียบร้อยก็น่าจะประมาณ3
หนูสวย
ทุ่ม
แกงหอยไหม
เราก็บอกความจริงเนาะลูกเนาะฮะ
แกงหอยไหม
เราก็จะได้
เราก็บอกความจริง
แกงหอย
รับชมมหรสพ
แกหอย
ไปแก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
งกะทิ
ด้านประตูทางเข้าสองฝั่งนะโยมดื้อมีกรรมการ
หลวงปู่บอกว่าสวยจริงๆนะ เอาของดีมาให้พ่อนำบ่
นั่งรอ
ลาเอาเอง
จำหน่าย บัตร ที่โยมจะเข้ามาดูหมอลำของเรา
มีเหรียญมาให้พ่อนำบ่
ถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เก็บอยู่หน้าประตู
วันนี้ซ้อมเพลงอะไรอ่ะทำไมยังมิดอยู่
ก็ จะได้นำเงินตรงนี้มาสมทบ
6:30ล่ะ
เพื่อเป็นทุนได้สร้างเมรุหลังใหม่ หรือพ่อค้าแม่ขาย
นึก ว่าสิบ่มีคนเนาะคนโอ้ยหลาย
พี่น้องที่มารับชมหมอลำอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดของเราตอนนี้ก็ เรียนเชิญเจริญพ
ปาวานก็กลายเป็นเด็กรถตู้ไปเลยเนาะ
ร บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองบูชาสังฆทานบูชาพระไตร
ปาวานก็กลายเป็นเด็กรถตู้ไปเลยเนาะ
เราไปน้ำตลอดตอน
ถวายให้
โนะ
ไปมาได้เขาได้ทางเดียว
แก่ พระคุณเจ้าก็นั่งรอรับสายทานศรัทธาจากญาติจากโยมก่อน
กลัวเขาได้ทางเดียว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ที่จะมอบ ถือว่าวันนี้เราจัด
สวัสดีครับผม
งาน